ทุกคนมองท้องฟ้าครับ และดูดวงจันทร์ไปด้วยกันครับ
จะมีคืนไหนที่แสงจันทร์งามเท่าคืนวันเพ็ญ แสงนวลช่ำเย็น ใครเห็นต้องเป็นหลงมอง สะท้อนลำธารปานสายน้ำได้เคียงครอง แค่ได้เหลือบมอง ก็แอบอิจฉาไม่ไหว โอ้จันทร์วันเพ็ญไม่เห็นหรือไร ว่าใครใกล้บ้าน แงนมองแต่ฟ้า เฝ้าดูอยู่ไม่รู้นาย อยากโน้มลงมา อยากคว้าไว้เคียงข้างกาย แต่หวั่นไม่ไหว ว่าจันทร์จะไร้เยื่อใย ก็เลยฝากรัก ไปด้วยเพลงบทนี้ รู้ไหมคนดี พี่ไม่เคยฝากใคร เพลงรักของพี่ มีไว้ให้เธอหนึ่งเดียวในหัวใจโปรดเก็บไว้
สำรองเฉยๆคิวสำรอง
ฝากไป
ยังไม่ชัวร์
ในเงาแสงจันทร์ โอ้จันทร์วันเพ็ญถ้าแม้เนื้อเย็นเห็นใจพี่หน่อย ก็จงอย่าลอย ลงไปในหมู่เมฆนั้น ไม่รักไม่ว่า อย่าหายหน้าให้ใจสั่น ขอชมแค่นั้น เก็บจันทร์ไปฝันก็พอ ก็เลยฝากรัก ไปด้วยเพลงบทนี้ รู้ไหมคนดี พี่ไม่เคยฝากใคร เพลงรักของพี่ มีไว้ให้เธอหนึ่งเดียวในหัวใจโปรดเก็บไว้ ฝากไปในเงาแสงจันทร์ โอ้จันทร์วันเพ็ญถ้าแม้เนื้อเย็นเห็นใจพี่หน่อย ก็ จงอย่าลอย ลงไปในหมู่เมฆนั้น ไม่รักไม่ว่า อย่าหายหน้าให้ใจสั่น ขอชมแค่นั้น เก็บจันทร์ไปฝันก็พอ ทุกคืนในฝัน ขอมีแค่จันทร์ วันเพ็ญ ขอบคุณมากครับ วันเพ็ญครับ นี่ พูดถึงวันเพ็ญวันเพ็ญก็เดินมาหาครับ ขอบคุณมาลัยน้ำใจของ FC ที่น่ารักด้วยนะครับขอบคุณ อาตุ้มมากๆนะครับขอเสียงให้อาตุ้มด้วยนะครับผม ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับอากาศวันนี้หน่อยได้ไหมครับ ไม่สามารถทำอะไรความรักของเราได้ เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝันใฝ่ และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใครคนนั้น แต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเคยพบเจอในฝัน หัวใจฉันเต้นไม่เหมือนเดิมเมื่อใกล้เธอ เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยน แค่มีเธออยู่เคียงต้องการแค่เพียงเท่านั้น ไม่อาจหาเหตุผลข้อไหน ไม่มีสิ่งใดยืนยัน ทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันคือ อะไร ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไป หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอ ให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้เธอ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับแล้วก็ขอบคุณพันธมิตรทุกทางนะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่จัดงานนี้ขึ้นมาให้กับพวกเราทุกคนได้มาเจอกันนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะครับส่งเสียงตัวเองหน่อยแล้ว
หนึ่งเพลง
Love you ขอบคุณมากนะครับ
หนึ่งเพลงเท่าไหร่บอก
ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆกับเทศกาลลอยกระทงครั้งนี้นะครับแล้วก็อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้หลุดลอยไปกับ
สายน้ำแล้วก็ขอให้มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะครับผม ช่วยกันครับผมมา
เป็นนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไป หากดาวได้ยินคำอธิษฐาน ของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอ ให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้เธอ หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอ ให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้ เธอ
กลัวเอากี่เพลงอ่ะ
ให้กี่เพลง
เอาเพลงเดียวแหละ
สี่เพลงเหรอ
หรือว่ากลัวโฮเซลเอาตรงกลางอีกวะ ไม่ได้ไม่ได้สถานที่ไม่ได้อำนวย ระบบเสียงไม่ได้อำนวย
เหมือนจะไม่ลื่นหรอก
ไม่มีกี่ไว้ลงเลย ขอบคุณนะครับทุกท่าน รักษาตัวด้วยนะครับไม่เจอกันหลายวัน คิดถึงกันมากนะครับ
ไปด้วยดิ ไปด้วยสิ
โอ้ยไปเที่ยวป่ะเนี่ย ไปเที่ยวป่ะ
เที่ยวเที่ยว
เที่ยวเผื่อด้วย
เฮ้ยเธอฝนตกแล้ว
ช่วงนี้เที่ยวเยอะมากทริปแน่นเลยปลายปี
โอ้ย ไปเอาร่ม
ระวังลื่นกันเด้อ
ไม่ได้เจอหลายวันไม่สบายจริงๆ
โอ้ฝนตกจริง อันนี้นอนเจอไหมเนี่ย
เทโน่ ซาร่าเที่ยวแวะซื้อเลยก่อนกลับซื้อแล้วใช่ไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แรงนะ
แรงนะไปไปเข้า
ไม่เจอนานไปแล้วบ๊ายบายคิดถึงด้วยนะคิดถึงด้วยนะ
บ๊ายบายดีครับ ไม่ต้องขับเร็วฝนตก ขอบคุณมากขอบคุณมากเข้ารถไปแล้ว